วิธีรับมือกับความเฉยชาเมื่อเขาไม่แคร์เราแล้ว ถ้าคุณเคยถามตัวเองว่าทำยังไงไม่ให้เขาไปมีคนอื่น จะดึงเขากลับมายังไง โดยที่เราเองเนี่ยไม่รู้สึกไร้ค่า และทำให้เขาแคร์เรามากขึ้น ใส่ใจเรามากขึ้น หวงและห่วงเราคนเดียวเท่านั้น วันนี้นะคะโค้ชมีเทคนิคในคอร์ส The One มาให้ทุกคนได้เอาไปใช้กันได้เลยนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยลองเปลี่ยนความคิดใหม่ จากทำไมเขาไม่แคร์เราเลยนะคะ เป็นฉันกำลังไม่รักตัวเองตรงไหนเนี่ย เวลาที่เขาเริ่มเฉยชาเนี่ย เราจะเริ่มมองไปที่เขา เราจะเริ่มตาม เราจะเริ่มสนใจ และเราจะเริ่มโฟกัสไปที่เขา และทำทุกอย่างเพื่อให้เขาเนี่ยกลับมาสนใจเรา ความลับคืออะไรรู้ไหมคะว่า สิ่งเหล่านี้สิ่งที่เราทำเนี่ย มันจะทำให้เสน่ห์ในตัวเราเนี่ยหายไป ตอนที่เราไม่โฟกัสตัวเอง ไม่สนใจตัวเอง แล้วเอาเวลาและพลังงานทั้งหมดเนี่ยไปโฟกัสที่เขาค่ะ วิธีที่สองค่ะ คือการเว้นระยะ ถอยออกมาแต่ไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันไม่ใช่การที่เราเนี่ยเย็นชาหรือไม่ใส่ใจค่ะ แต่มันคือการเว้นระยะจากเขา แล้วกลับมาโฟกัสตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสัมผัสได้ว่า เราไม่ได้ต้องการเขาเนี่ย เขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาไปค่ะ และวิธีที่สามนะคะ เปลี่ยน energy ในตัวเองค่ะ มากกว่าการพยายามไปเปลี่ยนเขาค่ะ เสน่ห์ของผู้หญิงเราที่ทำให้ผู้ชายหลงเนี่ย มันไม่ใช่การควบคุมเขา ไม่ใช่การบังคับ เพื่อให้เขากลับมารักเรานะคะ แต่มันคือพลังลึกลับที่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองจากข้างในตัวคุณ แล้วเชื่อไหมคะว่า เขาจะรู้สึกเลยว่า เขาจะอยากกลับมาใกล้คุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ และวิธีที่สี่ค่ะ อย่าถามว่าจะทำยังไงให้เขารักเราอีกครั้งค่ะ แต่ให้ถามว่าเราจะเป็นผู้หญิงแบบไหนดีนะ ที่ทำให้เขาไม่อยากที่จะสูญเสียเราไปค่ะ เพราะความรักที่ยั่งยืนเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เราพยายามที่จะเป็นที่รักนะคะ แต่มันมาจากการที่เราเป็นผู้หญิงที่มีพลังในเสน่ห์ในตัวเองมากพอค่ะ จนเขาไม่กล้าที่จะห่างคุณเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะเสน่ห์เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความสวยอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่มันอยู่ที่พลังภายในตัวคุณค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ